สวัสดีครับ วันนี้ผมว่าจะมารีวิว ระบบจัดสอนแทนนะครับจัดคาบสอนแทนของกลุ่มสาระนะครับเป็นของกลุ่มสาระ ซึ่งก็มีโจทย์ว่า เราจะไม่ใช้กระดาษนะครับ ไม่ต้องมีการ ใช้กระดาษลงชื่อ ก็เลย หาวิธี นะครับโดย คิดค้นลองดูนะครับเห็น มี AI ตัวหนึ่งน่าสนใจก็เลยลอง เขียนขึ้นมาดูนะครับง่ายๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับไม่ยาก วันนี้ก็จะมาลองรีวิวดูนะครับง่ายๆเป็นเวอร์ชั่นแรกนะครับที่ยัง ไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่แต่ก็พอใช้ได้นะครับ สมมุติว่าเราจะ วันนี้นะครับเป็นวันศุกร์ นะครับศุกร์ที่ 11 ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับแต่ว่า จะลอง นำมาทดสอบดู นะครับเมื่อวันนี้มันศุกร์นะครับก็จะมีหน้าตาก็ประมาณนี้ครับง่ายๆดูเรียบๆไม่ได้ดูสวยงามอะไรมากมาย ก็ มีตารางที่สอนแทนครับตารางที่ว่างนะครับ โดยเราก็เพิ่มครูนะครับเป็นครูที่ลาวันนี้นะ สมมติว่า คุณครูที่ลาวันนี้ก็คือครู สมมุติว่า คนนี้ละกันนะครับ เขาก็จะ เป็น ลิงก์กับชีตนะครับ Google Sheet หมายว่าในครูคนนี้นะครับ วันจันทร์เนี้ยวันศุกร์เนี้ยนะครับมีสอนคาบไหนบ้างนะครับก็จะมีคาบ1ถึงคาบ8นะครับแล้วก็สถานะนะครับ ว่า อยู่ระหว่างดำเนินการนะครับหรือดำเนินการเสร็จแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่จัดสอนแทนหรือคุณครูที่ ได้รับมอบหมายนะครับให้จัดสอนนะครับจะได้บริหารจัดการได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเปิดตารางสอนนะครับก็คือเข้า แอปนี้แล้วก็เช็คเช็คเช็คได้เลยนะครับแล้วก็ อาจจะแคปหน้าจอหรือจะ report ออกมาเป็นอะไรต่างๆนะครับเพื่อดำเนินการส่งวิชาการได้ ก็วันนี้วันศุกร์ครับมีคุณครูท่านนี้กัน สอนนะครับ4คาบ คาบ3คาบ4คาบ5คาบ6คาบ7คาบ3 4 6 7นะครับแล้วก็ ท่านไปราชการนะครับสมมติว่าท่านไปราชการ คุณครูเจ้าหน้าที่ก็จะ เลือกคาบสอนนะครับคาบที่3ว่าในคาบที่3เนี่ยคุณครูท่านไหนที่ว่างนะครับคุณครูท่านไหนที่ว่างตอนนี้ผมยังเอาลง ได้ไม่ครบนะครับก็โดยส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้ ก็จะมี list รายการออกมาว่าครูคนนี้นะครูคนนี้นะประมาณนี้ว่าว่างนะครับมีคาบว่างในช่วงคาบ3นะครับไม่ได้สอน เจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการนะครับอาจจะแบ่งตามกลุ่มสาระกลุ่มงานหรือ ความเหมาะสมนะครับแล้วแต่เจ้าหน้าที่ก็จะจัดการเลยนะครับ ก็เลือกคุณครูแล้วก็ คาบ4นะครับคุณครูคาบ4คนไหนว่างบ้างก็กดเลือกได้เลยครับ ง่ายๆครับไม่ได้ทำให้ยากนะครับ เมื่อเราดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็จะมีนะครับสถานะว่าจัดครบเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งด้านล่างก็จะเป็นตารางที่ครูว่างนะครับ เอาไว้แบบดูเช็คว่าครูคนไหนว่างครูคนไหนติดสอนนะครับ ซึ่งก็จะมี list ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เจ้าหน้าที่นั้นดำเนินการแล้ว วันนี้สามารถที่จะเพิ่มได้อีกนะครับ ถ้าสมมติคุณครูนั้น วันนั้นคุณครูลาหลายคนนะครับ สมมติว่าครูคนนี้นะครับ เราก็เลือกนะครับ ซึ่งจะสังเกตว่าครูคนนี้นะครับ กับคาบ3เนี่ยคุณครูคนนี้เขาเลือกไปแล้วนะครับ เขาก็จะติดสอนของครูคนนี้แทน ครับเราก็จะ มาดูใน list รายการว่าก็จะไม่มีชื่อของครูนั้นอยู่นะครับซึ่งมันจะเป็นการเช็คเป็นเงื่อนไขว่า คาบนี้คุณครูสอนซ้ำไม่ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีให้ปุ่มบันทึกนะครับ มีปุ่มบันทึกเพื่อให้เจ้าหน้าที่นั้นได้บันทึกข้อมูลนะครับ เก็บเป็นฐานข้อมูลแล้วก็เอาไว้เป็นสถิติไว้นะครับ เมื่อบันทึกเสร็จแล้วนะครับ ก็ ข้อมูลนะครับมันจะมาอยู่ในชีตนะครับ อยู่ในชีตรายงานว่า วันนี้นะครับ วันที่ 11นะครับ เดือน7นะครับ คาบ11 เดือน 7นะครับ ซึ่ง เมื่อเช้านะครับ เราให้เจ้าหน้าที่นั้นที่จัดก็คือมีครูคนนี้นะครับ ที่ลาป่วย ที่ลาไปราชการนะครับ ซึ่งว่าง 3 4 5 6 6 7 นะครับ ก็คือมนี้มนี้มนี้นะครับ แล้วก็สอนวิชาอะไรนะครับ แล้วก็ ID ก็คือเป็นรหัส ID ของครูนะครับ ซึ่งผมเป็นคน เขียนไว้ว่าจะได้ไม่สับสนนะครับ ก็คือ ครูคนนี้สอนนะครับคาบ3นะครับม.1/1นะครับ เวลาก็จะบอกว่าเรา time stamp เท่าไหร่นะครับ อันนี้คือตารางนะครับ สถิติที่เรา จัดสอนแทนไปแล้วนะครับ ก็จะเก็บสถิติแบบนี้ นะครับ เก็บข้อมูลแบบนี้ลงใน Google Sheet นะครับ ออนไลน์นะครับ คุณครูสามารถที่จะแชร์ให้กับเจ้าหน้าที่วิชาการได้นะครับ เก็บข้อมูลไว้ นะครับ ถ้ามันเป็นอีกตารางหนึ่งนะครับ การจัดสอนแทนนะครับ ก็จะมีแบบนี้เป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะครับ คุณครูคนนี้ลาตอนเช้านะครับ ก็มี ตารางสอนตัวนี้นะครับ <coughs> ก็ เป็นการบันทึกตารางสอนของคุณครูในตารางสอนนะครับ ก็คือว่ารหัสวิชารหัสคุณครูนะครับ ซึ่งก็จะมีสถานะนะครับ คุณครูคนนี้รหัสอะไรนะครับ รหัสเป็น ID เป็นแทน ID ของคุณครูคนนั้นนะครับ ชื่อสอนวิชาอะไร นะครับ แล้วก็เอาตารางสอนนะครับ มาเทียบว่า วัน 1ก็คือวันจันทร์นะครับ 2วันอังคาร คาบแรกนั้นสอนมนี้นะครับ วิชาอะไรนะครับ มีห้องไหมถ้าห้องนี้เราจะเป็นเวอร์ชันต่อไปเราจะทำให้เป็นห้องว่าคุณครูคนนี้สอนห้องอะไรห้องไหนห้องไหน บางคนเอาสอนห้องปฏิบัติการ บางคนสอนห้อง แลบบางคนสอนห้องธรรมดา บางคนสอนที่เป็นห้องพิเศษนะครับ ก็จะแยกออกไป ก็จะประมาณนี้ครับ มีหน้าคุณครู มีหน้าตารางสอน มีหน้ารายงาน มีการสอนแทนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวกลับมาดูในหน้าของเว็บไซต์นะครับ หลังจากที่เราจัดสอนแทนไปแล้วนะครับ ก็คุณครูสามารถที่จะเพิ่มขึ้นอีกได้ครับ เพิ่มไปเรื่อยๆได้ วันนั้นคุณครูลาหลายคน หรือไปราชการหลายคนหรือติดภารกิจหลายคน ทีนี้มันก็จะมีในส่วนของแถบเรื่องของการสรุปผลนะครับ เป็นแบบกราฟิก นะครับ ก็ประมาณนี้ ตอนนี้มันเพิ่งลา2คนเองแล้วกราฟิกเลยไม่ขึ้นนะครับ ก็สรุปประมาณนี้ครับ ก็คือเราก็จะสามารถเลือกวันย้อนหลังได้ด้วยนะครับ แล้วก็ประวัติการจัดสอนแทนนะครับ คุณครูแบบนี้ก็จะดูง่ายขึ้นนะครับ เราสามารถแคปหน้าจอนะครับ เอาไปโพสต์ลงกลุ่มไลน์เพื่อจะให้คุณครูนั้นได้รับทราบหรือแชทส่วนตัวนะครับ ว่าคุณครูคนนี้นะลานะครับคาบนี้นะครับ คุณครูคนไหนที่ได้รับสอนแทนนะครับ ได้แต่งตั้งสอนแทนก็ ไปเดินการสอนแทนนะครับ ตาม คาบเรียนที่ได้รับมอบหมายนะครับ แล้วก็รีดออกมาเป็น อาจจะเป็นกระดาษสรุปเป็นแต่ละสัปดาห์เพื่อให้คุณครูนั้นได้ลงนามลายเซ็นกำกับก็ได้อีกกรณีหนึ่ง ในเวอร์ชันต่อไปก็จะเป็น อาจจะทำเป็น PDF นะครับ ให้คุณครูนั้นได้ปริ้นออกมาแล้วก็ เซ็นกำกับนะครับ ส่วนโค้ดนั้นที่ผมได้ไปลอง ผมก็ลอง gen หลายรอบแล้วนะครับ ก็ มั่วๆนิดนึงนะครับ <laughs> นะครับ ก็ ผมก็พูดง่ายๆครับสั้นๆนะครับ ก็ทำจากระบบสอนแทนหน่อย ก็ อาจจะทำเป็นการแบบ ดูคำอาจจะไม่มีพื้นฐานทักษะนะครับเอาง่ายๆเลยผมก็เจนหลายรอบมาก กว่าจะได้ ก็ประมาณนี้นะครับคุณครูท่านไหนที่สงสัยสอบถามนะครับได้ เป็นเวอร์ชันง่ายๆครับเรียบๆไม่ได้ เน้นใช้งานครับเน้นใช้งานเอาง่ายๆเน้นใช้งาน นะครับ เราสามารถ ทำล่วงหน้าได้ด้วยนะครับสมมุติว่าเป็นวันจันทร์ นะครับครูคนไหนที่ลาล่วงหน้าหรือลากิจลาป่วยนะครับมาวันจันทร์ก็เพิ่มเข้าไปนะครับคุณครูก็เจ้าหน้าที่ก็จะจัดเลยครับจัดสอนแทนไว้รอนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการลดภาระนะครับลดภาระคุณครูแล้วก็เอกสาร นะครับ ก็ประมาณนี้ครับหน้าตา เป็นระบบที่เอามาชดเชยนะครับทำให้คุณครูนั้นได้สะดวกสบายมากขึ้น ครับเราก็มาเลือกวันจันทร์ที่ 14 ก็จะแสดงสถานะว่าครูลา1คนนะครับจำนวนคาบที่จะสอนก็มี3คาบนะครับคุณครูคนไหนที่ได้สอนมากสุดก็ ประมาณนี้นะครับ โอเคขอบคุณสำหรับการ รับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ